วันสุดท้าย ก่อนจะออกกัดนะครับ วันสุดท้ายก่อนจะออกกัดในวันพรุ่งนี้ผมจะออกกัดนะ เราจะต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมหนึ่งจากเพจปลากัดแปดริ้วสายดั้งเดิมนะครับ วันนี้นะครับเป็นเย็นวันเสาร์ผมจะออกกัดปลาในเช้าวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้น วันนี้ตอนเย็นเราจะต้องทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นั่นก็คือการเช็คความพร้อมนะครับ เช็คความพร้อมว่าปลา มีความพร้อมแค่ไหนนะครับ ก็จะ ดูลักษณะนะครับ เห็นไหม ลักษณะปลานะครับ ก็จะดู <coughs> ว่า ตัวไหนกลาง คีบเครื่องพึงยืนน้ำเฉยๆไม่ต้องไปจี้ไปยั่วนะแล้วมันกลางคีบเครื่องพึงดีๆนะครับใน YouTube ผมเนี่ยจะมีให้ดูอยู่นะครับ แบบนั้นนะคือว่าพร้อมเต็มที่นะครับ เรื่องก่อวอร์ดไม่ก่อวอร์ดอันนี้ผมยังไม่ให้ความสำคัญเท่าไหร่เดี๋ยววันหน้าเรามาคุยกันเรื่องปลาไม่เกาะระหว่างเลี้ยงไม่ก่อวอร์ดมีผลดีผลเสียหรือว่ามันเป็นอาการยังไงนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันในคลิปต่อไปนะแต่วันนี้ดูเรื่องของ ปลาที่พร้อมจะออกกัดในวันพรุ่งนี้ก่อนว่าเราดูอะไรกันบ้างนะครับก็หนึ่งก็คือดูอากัปกิริยากลางคีบเครื่องพึงตลอดเวลาไหมนะครับถ้าคีบเครื่องพึงตลอดเวลาก็แสดงว่า มีความพร้อมที่จะออกกัดแต่ถ้าตัวไหน ตัวรีบๆหางรีบๆตัวไม่ดำไม่มีเขม่าตัวถอดสีลายอันนั้นก็สรุปไว้เลยว่าเขา ไม่สมบูรณ์อาจจะมีปัญหานะครับโดยเฉพาะเรื่องของระบบท้องดูท้องให้ดีว่าท้องป่องไหมถ้าท้องป่อง ท้องบวมนั่นแสดงว่าระบบย่อยเขาไม่ดีแล้วนะครับก็ตัวนั้นก็ต้องงดออกไปนะครับเพราะฉะนั้นผมจะย้ำเสมอว่าเวลาเลี้ยงปลานะครับ1เบอร์1เบอร์สำหรับมือใหม่อาจจะไม่เข้าใจว่าเบอร์คืออะไรเบอร์ก็คือคอกนะครับคอกใน1คอกนั้นน่ะเราควรจะเลี้ยงเอามาอย่างน้อยๆที่สุดเลย2ตัวถ้าตัวเดียวเนี่ยเป็นการเสี่ยงมากว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับเราเอามาอย่างน้อย2ตัวนะครับแล้วเลือกตัวที่สมบูรณ์น้อยที่สุดนะครับสมบูรณ์น้อยที่สุดออกไปเอามาปั้มเช็คในบ้านเลยว่า เช็คเนี่ยคือเช็คเขี้ยวว่าเขี้ยวดีอยู่ไหมนะครับเช็คว่าเขี้ยวดีอยู่ไหมแล้วก็ถ้าเขี้ยวดีตัวในข้อเดียวกันก็จะเขี้ยวดีเหมือนกันนะครับเขี้ยวไม่ลดนะครับก็คือกัดได้เหมือนเดิมแต่เรื่องของการออกปากกัด การยืนระยะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นตัวตัวไปนะครับส่วนเรื่องของแต่ว่าเราก็เช็คเนี่ยเพื่อเขี้ยวสำคัญเมื่อเขี้ยวดีนะครับเมื่อปลาเขี้ยวดีโอกาสที่จะชนะมันก็มีสูงกว่าการที่ปลาเขี้ยวไม่ดีนะครับเป็นวิธีเดียวเลยที่เช็คปลาชัวร์ที่สุดนั่นคือการเช็คเขี้ยวการดูอากัปกิริยาอะไรต่างๆดูไม่ได้ครับ ใน TikTok มีอยู่คลิปหนึ่งปลาสมบูรณ์มากเปิดผ้ามานี่พองใส่แหกเงือกใส่หน้ากันเลยแต่เวลาเช็คแล้วไม่มีเขี้ยวเลย นะครับอันนั้นก็เห็นชัดๆเลยว่าดูอากัปกิริยาไม่ได้ต้องปั้มเช็คอย่างเดียวเป็นการดีที่สุด นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เนี่ยครับ เนี่ยอย่างตัวเนี้ย นะครับไม่สมบูรณ์ ทั้งๆที่ตอนเลี้ยงเนี่ยสมบูรณ์มากเลยนะตัวเนี้ย ตอนเลี้ยงนี่สมบูรณ์มากเลยนะครับแต่พอถึงเวลาจะกัดจริง น่าจะท้องบวมนะครับส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ ตอนเลี้ยงก็ธรรมดาธรรมดานะ แต่วันนี้สมบูรณ์มากเพราะฉะนั้นปลาจะดูวันแรกไม่ได้ต้องดูวันต่อวันเลยดูไปถึงวันสุดท้ายนะครับวันแรกวันสองอาจจะคึกคักดีไล่พานตัวไม่ดีควบกัดลูกไล่ดีแต่ว่าก็ไม่ได้สรุปนะว่าวันสุดท้ายจะดีไม่ดีเพราะฉะนั้นเราต้องดูวันต่อวันไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือสมบูรณ์ก็จะมีเบอร์ G10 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 ผมจะเลี้ยง1 2 3ตัวมีทั้งหมด3ตัวนะครับ G10 สรุปแล้วตัวริมสุดนี้ไม่สมบูรณ์ตัวนี้จะเป็นตัวเช็คเขี้ยวนะครับตัวนี้ ถ้าดีเขี้ยวดีไม่ลดตัวนี้จะเป็นตัวออกกัดนะครับ แต่ถามว่าดีสมบูรณ์เต็มที่ไหมผมก็ยังไม่ชอบ นะครับยังไม่ชอบเท่าไหร่ ตัวนี้ดีกว่า นี่ตัวนี้เปิดผ้ามันนี่ไม่ต้องอะไรเลยเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนเห็นไหม นะครับตัวนี้ P10 ไม่ใช่ G นะ เมื่อกี้มัน G อันนี้มัน P10 นะครับในเพจก็จะมีคอมเมนต์ในเพจประกาศเพจแปดริ้วแสงเดิมก็จะมีเพื่อนมารีวิวให้อยู่ตัวนี้ก็เป็นตัวปราบ ตัวเก่งแปดริ้วหลายตัวนะครับก็ กักไว้ตัวสุดท้ายตั้งใจไว้ทำพ่อด้วยนะครับไม่ต้องมาขอแบ่งนะไม่ต้องมาขอทำพ่อนะครับเพราะว่าเหลือตัวเดียวขอไว้ทำพ่อ นะครับแล้วก็จะมี TN 44 TN 44นะครับ TN 44ตัวนี้ก็ VIP เลย นะครับ TN 44เป็นสายไหนเล่าถึง TN 44 TN 44เนี่ย มันเป็นลูกไอ้ม่วงคาตนะตัวผู้นะตัวผู้พ่อเป็นไอ้ม่วงคาตนะซึ่งใครที่ตามผมมานานนะครับในโปรไฟล์ นะครับในโปรไฟล์ก็จะรู้ว่าม่วงคาตนะนั้นไม่แพ้เลยทั้งคอกนะครับไม่แพ้เลยแล้ว สายเลือดเขาก็ดีด้วยม่วงคาตนะเป็นลูกของเขาทรายนะครับซึ่งเขาทรายเนี่ยจะมีคนพูดหลายคนเลยผมก็มีเขาทรายผมมีเขาทรายแต่เขาทรายตัวที่ไปกัดเงินแสน ผมการันตีว่าไม่ได้มีทุกคนหรอก นะครับผมก็ถือว่าโชคดีที่ เจาะเข้าไปถึงแล้วก็เอามาได้นะครับ ก็จะมีนี่ กัดโคตรหนัก เนี่ยกัดโคตรหนัก นะครับก็จะมีตัวนี้ตัวหนึ่ง G10 ตัวนี้ G10 ก็ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับก็จะเช็คตัวหนึ่งที่เหลือก็ เช็คตัวหนึ่งที่เหลือก็ออกกัดถ้านั่นดีนะส่วน TN 44ก็ รับรองก็ ต้องเช็คเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าประวัติดีอะไรดีแล้วผมจะไม่เช็คนะผมเช็คเพราะว่า เงินนะครับเราเล่นเงินนะครับมากน้อยก็เงิน500 1,000 2,000เราอาจจะไปอาจจะไม่ได้คู่ที่เขากัดแพงแต่ว่ามันก็คือเงินไง นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็เอาไปดูลองดูนะครับ วันสุดท้ายก่อนออกกัดนะครับ ประเด็นคือวันท้ายออกกัดต้องดูความสมบูรณ์ตอนเย็นๆก็นั่งดูเช็คความสมบูรณ์เลยนะครับ ว่ามันสมบูรณ์เต็มร้อยไหมถ้าไม่เต็มร้อย ถ้าเอาตัวที่สมบูรณ์น้อยที่สุดไปปั้มนะครับ ตัวไหนที่สมบูรณ์ มากก็เอาไปกัด แต่ถ้าเช็คแล้วกัดไม่เข้า ก็ยอมยกเลิกไป เอาไปลอยถังนอนดินอะไรรอให้เขาขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งจะดีกว่า นะครับ อันนี้ก็ทักทายแค่นี้เนาะโอเค สวัสดีครับ